สะบัดตัวพอได้ยินเสียงปั๊มอ่ะคือแม่ตื่นมาแล้วล้างหน้า7 โมงพอดี จะรู้ เห็นนะคะ จะรู้ก็ส่งเสียง อีอีอีถามว่าฝนลองส่งเสียงให้ได้ยินว่าเอ้ยแม่ตื่นแล้วนะได้ยินเสียงแม่แล้วนะ ส่งเสียงให้ได้ยิน ส่งเสียงให้ได้ยินว่าแม่ตื่นแล้วก็เลยจะหยุดร้อง ถามว่าทำไมฝนชักเหรอลูก เปล่าค่ะไม่ได้ชัก หิว เดี๋ยววันนี้จะจับอาบน้ำไหมเนี่ย ยานะ แม่ต้องให้กินยากันชักกลัว ตอนแรกนึกว่าชักซะอีก เดี๋ยวแม่ไปกวาดบ้านก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวกระโดดขึ้นกรงไปอีก ฟิดฟัดฟิดฟัด แม่ไม่แอบดูนะเดี๋ยวแม่ไปละแม่ไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคลี่ไม่ออกเยอะไม่ออกเดี๋ยว แต่ตัวเป็นเยอะมากเลยอะ เยอะมากขนร่วงเยอะมากครั้งนี้ นี่ นี่ นี่แม่เห็นชัดเลยอะ เห็นชัดเลยอะเดี๋ยววันนี้อาบน้ำอีก เดินสำรวจไปก่อน เสียงกระพวนก็แก๊กก็แก๊กอยู่หน้าบ้านแต่แม่เดินไปไม่ได้ตอนนี้แม่นั่งคอยดูอยู่ว่าจะวิ่งกลับมาหรือเปล่า วิ่งมาแล้ว <laughs> ขี้มาแล้วดิขี้มาแล้ว <laughs> ฝนเข้าบ้าน เข้าบ้าน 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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้ว <laughs> คุณแม่รังแกหมาค่ะ นี่ คุณแม่รังแกหมา ให้ชิ้นเดียวนานๆให้ทีค่ะ เคยกินละชอบ นะ ดูตาสิคะ แบ๊วอ่ะแม่ให้ แม่บีให้เดี๋ยวแม่บีให้เป็นชิ้นแล้วมันกินยากแม่บีให้ บลูเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ของชอบค่ะ <laughs> เลี่ยง นี่ พอแล้วลูก ไม่ต้องทำหน้าแบ๊วเลยอันเดียวพอแล้วลูกอย่าเยอะ ให้กินแค่นี้พอดูหน้าค่ะ เหมือนถามว่าแม่มีอีกไหมแม่มีอีกไหมครับ <laughs> แววตาเศร้าสร้อยของหลบฝนนะมันไม่เหลือแล้วนะคะ เมื่อก่อนหลบฝนยังมีแววตาที่เศร้าสร้อยบ้างตอนนี้ไม่มีแววตาเศร้าสร้อยค่ะ คือสายตาที่เขาถึงแม้เขาจะนอนแบบนี้ก็จริงนะแต่สายตาเขาจะไม่มีความเศร้าว่าแบบ เหงาหรืออะไรเงี้ยไม่มีค่ะเขาก็จะแบบนอนของเขาตาเขาก็จะแบบ แม่อ้อมก็ดูแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะมากความเศร้าสร้อยของเขาไม่เหลือแล้ว เขาก็เหลือแต่ว่าฉันมีความสุขฉันจะนอนฉันจะกินฉันอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันดีขึ้นมากเลยอะ ฝนเอ้ยฝน เมื่อก่อน <laughs> ฝนเอ้ยฝน เมื่อก่อนเนี่ยแบบว่าเวลาเรียกนี่สายตาแบบเหงาเศร้ามือลอยนี่ไม่มีค่ะปลืออย่างเดียว หลับปลือค่ะ ปลือ หลับเลยหลับหลับไปเลยหลับไปเลยหลับไปเลยลูกหลับไปหลับไปฝนหลับ หลับลูกหลับ <laughs>